สวัสดีครับ
จอดจอดจอดอัพไปแต่เราจะเคลียร์ดู
สวัสดีครับพี่น้อง
แค่กันมาที่กระโดดกระโดด
วันนี้พามาชม ทีมงานพรพระอรหันต์ครับพี่น้อง ที่อยู่ในช่วงของการเปิดทางนะครับไม่ได้วิ่งนานนะฮะตอนนี้ ก็ติดงานฝนตกครับพี่น้อง เราไม่มีรถไถนะฮะใช้แมคโครฮะ เปิดทางทำถนนให้รถดำนะครับ โกเบ SK045 ครับผม พลขับโดยเสียเจ้าของแมคโครเลยฮะ เสียนึกครับ เนี่ยครับ เปิดทางเอาน้ำออกก่อนฮะ เพราะว่า ถ้ามันชื้นยังไงก็ขนดินมาเทก่อน เนี่ยครับการทำถนนนะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านรุนครับผม แต่ว่าบ้านรวมโชค อำเภอบัวทอง ไม่ใช่สิตำบลบัวทอง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม อันนี้ใครมาเนี่ย โอ้เสียเกต <laughs> กับสายเหลืองเลยเนาะ เปิดทางน้ำออกแล้วฮะ แล้วก็เอาไงต่อครับเสีย ไปดูที่สงสัยน่าจะได้ขนดินมา หนึ่งเที่ยวนะฮะ ขนดินมาเทเพราะว่าตรงนี้นี่ แฉะนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวรถติดครับพี่น้อง โอ้โห มีไตรด้วยละเกต ไตรคนไตรหนุ่ม มีปลาด้วยครับพี่น้อง ไปช่อนนะลูกไปช่อนนี่นี่อ๋อจะเล่นปลาเฮ้ยตุ้งหน่อยไหมนะ
นี่จะรีบ จะรีบ
ซ่อนตุ้งเลย โอ้คิดว่าปลา
โอ้รวดบาร์
มันคือไส้เดือนครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับระเบิกนี่ ไอ้โบคิดว่าลูกปลาดุก โอ้ไส้เดือนใหญ่เลยนี่ <laughs> แบบนี้ก็ได้ครับ โอ้คิดว่าลูกปลาจะได้กินปลาไหม อ่ะเปิดทางก่อนครับพี่น้อง สู้เขา ทีมงานไม่มีรถไถนะครับก็ต้องใช้แมคโคร อาจจะเสียเวลาหน่อยครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็ เห็นเสียนึกว่าประมาณ ไม่เยอะเท่าไหร่นะเกือบ100เที่ยวครับวันนี้เอาวันเดียวน่าจะจบครับ เสร็จแล้วฮะตรงนี้ เดี๋ยวไปดูปากบ่อครับ จะลงได้หรือเปล่า ฝนตกหนักมาหลายวันนะฮะพายุเข้าครับพี่น้อง โอ้ยน้ำเต็มเลย เอาไงเนาะแบบนี้ ถ้ามีรถไถก็จะเร็วอะฮะ ว่า รถไถก็จะหน้ากว้างหน่อย นี่ครับ ดูทางครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับปากบ่อครับเรียบร้อย <laughs> น้ำเต็มเลย จะเอาดินตรงไหนนี่ ยับจะนับ อันนี้ปากบ่อที่เคยขุดประจำนะครับ คือเจ้าของที่ให้ขุดเป็นสระนะฮะก็ เรายังเอาดินออกยังไม่หมดนะครับก็ยังเหลืออยู่ แต่ยังทำสระไม่ได้นะครับ น้ำเต็มนะ ก็พอขุดได้ครับผมยังมีที่พอขุดได้อยู่ อ่ะ วันนี้น่าจะมีการลากเกิดขึ้นนะครับหรือว่าสอยดาก ติดแน่นอนครับวันนี้ <laughs> ไม่รู้ที่เทจะเป็นยังไง ให้เสียนึกเคลียร์พื้นที่ก่อนครับผมทำถนนก่อนนะ จะเป็น ดินโคกนะครับดินโคกก็จะ ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าหินมีหินช่วยนะฮะ แต่ถ้าเป็น ดินทรายนี่ ติดอย่างเดียวครับพี่น้อง อ๋อข้างบนแข็งอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับข้างบน มีการทำงานของโกเบโก้ครับผม หรือว่าโกเบ SK045 นะครับคันนี้ก็ อาจจะเป็น มือสองของใครหลายๆคนนะครับแต่ทีมงานพรพระอรหันต์เนี่ย ก็ไปซื้อมานะครับเป็นมือหนึ่งของพวกเรานะครับ เสียนึกบอกว่าโอเคฮะคันนี้ ทำงานดีฮะธรรมะตะแมง สมราคานะครับ50กว่าเห็นบอกซื้อมา50กว่า ต้องทำถนนให้ก่อนครับผมเดี๋ยวรถดำขึ้นไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราไม่มีรถเกรดนะครับหรือว่ารถไถนะฮะ นี่ครับ ก็ต้องใช้ปุ้งกีนะครับ การเคลียร์พื้นที่ให้เรียบนะฮะ ใช้เวลาประมาณสัก เกือบ20 นาทีนะฮะก็น่าจะได้ถนน เรียบร้อยนะครับ น่าจะเริ่มขุดจากตรงนี้ โอเคครับพี่น้อง ผมไปเอารถดำก่อนนะฮะ ไงก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ